เนี่ยพริกขอใส่เด้อ กำหนึ่งพี่น้อง กำจวดๆ ย่านหมูเผ็ด ใส่อีก ก็หลายค่ะพริกก็เลยต้องหลายพี่น้องตาม มักแตงนะคะ ตำไว้กิน ข่อยสิบ่ใส่กระเทียมเด้อค่ะ สามารถแช่ไว้กินได้ฮอดมื้ออื่นได้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ ขั้นต่อไปเอาบักนาวลงไปค่ะ2 กีบค่ะ มะเขือเทศกับมะเขือเทศในสวนนะคะ สดๆในสวนเลยค่ะ เทลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียก นิดนึง น้ำปลา นิดนึงค่ะ ปลาร้า ปลาร้าที่มีทุกตัวในบ้านนะคะ จะใส่หมดเลย ใส่ยางละน้อยก่อนค่ะ มาปลาร้าต้มเพิ่นต้มเอง ซื้อมาแต่เสียเขาเฮ็ดแบบ สวยงามมากนะเฮ็ดแบบแพ็กกิ้งมากเพราะว่าเขาสิใส่อหย่างละนะคะ ค่ะเอากับซิมับ จวดๆล่ะค่ะท่านี้ แล้วแล้วค่ะ อุ้ยแซ่บ อุ้ยมันมัดเดอมัน เดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งเห็นก็ขอโทษขออภัยนะคะ กระเทียมสีดำค่อยไว้